เอา cb650 นะครับมาทำแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ที่ร้านเดิมนะครับที่เคยทำแซดพันนะครับ ก็ชอบนะครับเรื่องของตำแหน่งนะครับรูยึดต่างๆนะก็เลยมา อีกรอบหนึ่งนะครับร้านอยู่ ร้านชื่อนี้นะครับ อยู่ตรง เอ่อเส้นนี้คืออะไรเนาะวรจักรหรือว่าคลองถมอะไรเนี่ยนะครับ นะครับอาคารศรีวรจักรนะครับอยู่ตรงนู้นเนาะ นี่ฮะ ก็จะถึงก่อนนะครับถึงก่อนอาคารศรีวรจักร นะครับ นี่นะครับช่างก็มาวัดตำแหน่งนะครับ มีทำกุญแจด้วยนะครับ นี่ครับก็มีทำกุญแจด้วยนะครับสองดอก ดอกละยี่สิบห้าบาทนะครับ เอากุญแจก็แป๊บเดียวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สองดอกนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อไอ้ตัวนั้นเหรอตัวนั้นอยู่ร้านน้องสาวไม่ได้เอาเข้ามา ผ้าใบผ้าใบมีหลายตัวอยู่ เอาไว้มาดูถ้าเราเอาติดต่อได้นะเดี๋ยวจะได้
นี่ โอเคเรียบร้อยครับ อ่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จ่ายเงินแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับใคร อยากมาทำที่นี่นะครับมาได้เลยนะครับ ตรง ก่อนถึงอาคารศรีวรจักรนะครับ